นี้ตอนที่4แล้วนะ ตอนนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
น้ำเดือดแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเอาน้ำ
ใช่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใช่นะคะ
น่ากลัวไหมล่ะคะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะอุ้ยร้อนมากเลยค่ะอุ้ยอุ้ยค่ะ
อุ้ยไปเอาจานนะคะไปเอาชาม
ลื่น นี่ค่ะยูชู
ไปเอาชามพี่สิ
ร้อนมากเลยนะคะ
พี่คะไปเอาชามพี่สิคะ
พี่ต้องไปเอาชามพี่นะคะ ว้าขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวพี่จะตักน้ำร้อนเองนะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวส แตมจะตักให้นะคะ เพราะว่ามันอันตราย เอ้ยสแตมก็เป็นน้องอยู่แหละ
สแตมเป็นพี่นะคะ
เออใช่สแตมพูดผิดชอบหลงว่าตัวเองเป็นน้องตลอด
เพราะว่าสแตมทำได้ สแตมต้องเป็นพี่ เฮ้ยจิ้งจกค่ะพี่ชมอยากให้ดู แล้วว่าคลิปนี้ไปถ่ายจิ้งจกนะคะ ทุกคนมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมืดนะคะในบ้าน เท่งแบกน้ำกระเด็นแล้วค่ะอุ้ยร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่โชว์คนที่ถ่าย What is so me? Let it go, let it go. <laughs>
ที่จริงเราเป็นเพื่อนกันค่ะ แต่เราเกิดคนละพ่อแม่นะคะ แต่เรามาอยู่บ้านเดียวกันนะคะ
แต่ว่าเราโตขึ้นมาแล้วพ่อแม่ก็เลยแก่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตายพ่อแม่ไปต่างประเทศแล้วเราสองคนก็มาอยู่ด้วยกัน
ไม่วันนี้เพื่อนมาหาพี่นะคะที่บ้านนี้ เอ้ย พี่มาหาเพื่อนที่มาน้องสแตมนะคะ พี่มาหาบ้านสแตม
แต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่ โอ้ เดี๋ยวไปดูตอนทำมาม่าเสร็จ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งกดไลค์นะคะเอ้ย อย่าเพิ่งอันนี้นะคะ อย่าเพิ่งพักค่ะ นี่ค่ะมาม่าเต็มเลย แล้วเราก็ต้องไปเทน้ำออกมาทำไมคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่คะ มาทำไมเหรอคะ โป๊มาเลยค่ะ นี่ค่ะกางเกงในค่ะ นี่ค่ะกางเกงในค่ะ โป๊เลยค่ะ อี
อันนี้นะ
เฮ้ยไหนพี่แพทพี่ล่ะ
ไว้ไว้
นี่น้ำเดือดแล้ว
เฮ้ยน้ำหมดยัง
ยัง
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูคนสุดหล่อเลยค่ะ
บ้าป่ะตูน เร็วดิทำเร็วๆพี่จะได้ต่อ
มันยังไม่เดือดเลย
โอ้โหตูนได้แล้วพี่
แป๊บเดียวเองอะ
3 นาที
วิ่งวิ่ง
แล้วตูนก็ตูนก็ไม่ต้องตักน้ำทิ้งไงตูนก็ตักเส้นใส่นั่นเลย
ก็นั่นเด็ น้อง
เออต้องตักต้อง
ตักเส้นใส่นี่เลย
ก็ใช่
ว้าย <laughs> เฮ้ยทำไมพี่น้องคิดลูกไหลเลยวะ ขอด้วยดีนะคะ
ของตุ๊กอยู่ไหน
เนี่ยพี่น้องเครื่องอย่างสวยเนาะ
เราใส่ได้เหมือนกัน
ไหนซื้อมาจากไหนไม่มีหรอก
อะไร
เขาของพี่ตูน ไอ้ขอตังค์แม่มาบาทนึง
ไม่ต้องขอก็ได้หรอก ช่างน้องซะไม่ต้องซื้อร้านเราก็ได้เนาะพี่น้อง โอเคเราอุ้ย
เอาของตูนได้ละ
มันใส่ไม่นั่นหนูอะโอ้ย
ก็ให้พ่อใส่ใหม่สิ
แป๊บนึง
พี่วีไม่เรียกมาให้หนูนั่ง
เอาใครทอดมาม่าพี่เนี่ย
ไม่รู้ตุ๊ก
ใครทอดมาม่าผมเนี่ย
น้องไม่ได้
อันนี้คลิปนี้อาจจะแย่ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยน้องสแตมเนาะเอ้ย น้องพี่สแตมเนาะ
ไอ้มันชื่อสแตมป์
มั่วพี่น้อง
ใครชื่อ
เขาหลอกเล่นเล่นในเฉยอย่าพูดแบบนั้นเด็กพี่เวฟ
พี่เวฟ
<laughs> อย่าพูดแบบนั้นเด็กพี่เวฟ
อาตุ๋ม
ชื่ออะไรนะ
อาตุ๋มอาตุ๋ม
อาตุ่มมันชื่อใครวะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูสดๆเลยค่ะ
พี่เวฟหนูนั่งกินเนี่ย
แป๊บนึงค่ะ ขอไปเอาเครื่องปรุงก่อน
ปรุงพี่สีชมพู
สวยมากเลยนะคะ นี่ ไม่ให้โชว์กล้องอ่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงสีชมพูสวยมาก สวยมากเลยค่ะ เฮ้ยวาย โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยค่ะ โชว์ให้ดู เคนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลย
ใส่เครื่องปรุงค่ะ
แล้วพี่จะใส่ยังไงเหรอน้องสแตม
เอาก็ตั้งกล้องออกมา
นี่น้องสแตมถ่ายอย่างนี้ก่อนนะ ให้มันเห็นหน้า ให้มันเห็นว่าหมูสับ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ คือไอแพดมันจิ้มตาพี่นะคะร้องไห้เลยอะนี่ค่ะ ใส่
ใส่
มาใส่กันเลยค่ะ
นี้เป็นซอสใช่ไหม
คือเราต้องสลัดนะคะเขาเรียกว่าซอสทำให้เผ็ด
เป็นน้ำซอส
อันนี้เป็นซอสพริกเผ็ดที่สุด ถ่ายพี่หน่อยสิน้อง เอ้ยถ่ายพี่ เอ้ยถ่ายน้องหน่อยสิพี่
เป็นเพื่อนกัน
เป็นพี่กันนะคะ ไม่ใช่
เป็นเพื่อนอย่ามั่ว
เป็นเพื่อนกันค่ะ ไม่ใช่มีน้องเว้ยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ไป โอ้ดูน่ากินเลยนะคะ
ว้าว
เอาถ้วยมาแยกว่ะเดี๋ยวเบตักให้
คือเราไม่ได้กินหลายวันแล้วอะ
เอาเปลี่ยนกันนี่แหละมันบิ๊กแพ็คมันห่อใหญ่
ว้าวน่ากินมาก จากนั้นเราก็
แล้วก็ใส่สาหร่ายแล้วก็อะไรนะ
งา
ฮะ
สาหร่ายกับงา
สาหร่ายกับงานะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลย นี่เราจะให้ดูสดๆเลยนะคะ เราจะให้ดูสดๆเลยค่ะ
ตัวสีอะไรคะ ระวังหกเอาจานไปใกล้ๆ
เที่ยวสีเขียวสีน้ำตาล
ใส่ประมาณนี้นึงก่อนนะคะ
อะไรพี่ดู
สาหร่ายกับงามันมีนิดเดียว ใช่ไหม
ใช่
หมดแล้วสาหร่ายกับงาหมดแล้วนะคะ
แล้วก็คนเลยค่ะ
แห้งแบบเขา
โอ้ ยอดมากน่ากินมากเลยนะคะ เนี่ยคนนี้มันเท่าโอ้มันเริ่มกลายเป็นแล้วค่ะ น่าจะเผ็ดมาก
เดี๋ยวค่อยไปคนให้เขาดูไปถ่ายกัน
เดี๋ยวเราไปดูตอนคนเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูตอนคนเสร็จกันเลยค่ะ
ติดต่อ
โอเคค่ะ แล้วก็คนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูของน้องสแตมเลยค่ะ
นี่ครั้งก็ใส่พริกนะคะ
ไม่ใช่ซอสค่ะ
เป็นซอสพริกของเกาหลีที่มันเผ็ด
ใช่ค่ะ อย่าบังสิคะ นี่นะคะ โหดูน่าชัดน่ากินมากเลยนะคะ
แต่ว่าพอกินแล้วก็
เผ็ด
ใช่
อยากถ่ายของพี่มาก
ต่อไปแล้วก็จะมาใส่สาหร่ายกับงานะคะ
พี่ถ่ายของน้องสแตมไหมเนี่ย
หรอ
ก็ไม่เชื่อลองมาดู
นี่ค่ะก็ใส่สาหร่ายกับงาค่ะ หมดละเอาไปทิ้งค่ะ
ฮะ น้องสแตมเอาไปทิ้งเองด้วย
เอาสาหร่าย
น้องสแตม เอ้ย พี่สแตมเก่งไม่ใช่เหรอ แค่เรามาคนกันเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไป
ตั้งกล้องหน้า
กินกับแม่ตรงนู้นนะคะ
เราขอจบคลิปก่อน